อ้ายศิริชัยจริงใจกับเอิ้นพ่อกับแม่มาขอตัวลา
บ่ว่าแต่พ่อกับแม่เด้
เป็นหยัง
แฟนคลับอ้ายเดี๋ยวนี้กำลังหาค่าดองอยู่
แพงเด้
ฮะลายบันไดยังเอาเบาเบามามีอยู่ในใจบ่
ไม่ยังไม่จักบาท ไม่ยังไม่ โอ้ยบ่ค่อยน่องเลย
เขาเขาไปมีความสุขแล้วเบาด้วยเสียวลายบันไดเบาดู เจ้าของ เบาเนี่ย
เอา ตะกี้ก็หลายอยู่แต่ว่านี่ก็ช่วงโควิดเนาะ
ลดให้ติ
ลดให้อยู่ ประมาณ สองล้านไป <laughs> อีหยังเอาคือหัวคักแท้อาจารย์บาท โอ้
เอา สองล้านไอ้ายก็สิสู้เด้ล่ะ
สู่บ่
โอ้ อย่าเบาเรื่องเงินถอความรู้สึกของอ้ายมัน มีค่าหลายกว่าเงินบนตัว
จริงๆงั้นก็บ่ได้เกี่ยวอิหยังกับเรื่องเงินดอก แต่ว่า พ่อกับแม่น้องอัน เพิ่นเป็นคนมีพี่น้องหลายซั่นเด้
ครับ
คันมันแต่งหน่อย ก็สิว่าบ่สมเกียรติสมฐานะเพิ่นอีกละ
ยันยันอยากอายคน
จ้าพ่อกับแม่บ่เว้าเอาก็เลยเว้าเอาเองเลย
ไอายฮูแล้วล่ะ
จ้า
บัดนี้ <laughs> มันคือจังอีหลีเถอะดูดิ ไอฮูแล้วล่ะ
ผ่อนได้อยู่เด้ผ่อนได้อยู่เด้สิบสองเดือนสิบสองเดือน
ฮะ อาร์ตมีแบบผ่อนพร้อม
นี่แบบแบบผ่อนเด้
นี่ละไอ้สิขอแม่แม่กับเอื่อยเอื่อยเก็บเงินค่าดองซอยกัน
จ้า
สองล้านก็อีกจักห้าปีกันสิได้อยู่ดอก
ก็จังซั่นเอาเนาะ
ถาไอายอยู่บ่
แต่ว่าอ้ายก็ต้องขยันทำมาหากินตั้งใจเฮ็ดงานเด้
บ่ต้องมาห่วงดอกเรื่องนี้ไอ้ ไอ้เป็นคนหนักแน่นตัว
แม่นบ่
คันบาคว่ำใดไอ้กับคว่ำนั่นถือว่าเจ้าเว้าแล้วเด้นี่
อีหลีบ่ เว้าแล้วเหรอเนาะ
ห้ามเปลี่ยนคำเด้อ
บ่เปลี่ยนจ้ะ